สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับจากช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Summoner War Chronicles นั่นเองนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือจัดทีม monster ลงหอคอยธาตุระดับ สามสี่ ดาวนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาจัดทีม monster ลงหอคอยธาตุนะครับ หรือทีมธาตุทั้งหมดในระดับ สามถึงสี่ ดาว และหาไม่ยากนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ ลงหอคอยธาตุได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับข้อมูลตรงนี้นะครับผมได้รวบรวมมาจากเซิร์ฟเวอร์ เอ็น เอ นะครับและเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์ เอ็น เอ เหมือนกับผมนะครับก่อนที่จะไปรับชมการจัดทีมธาตุนะครับผมจะจัดไว้ทีมละสามตัวนะครับหรือสามตำแหน่งและจะพูดถึงตัวแทนหรือตัวเสริมนิดหน่อยนะครับเอาละครับเพื่อนๆใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับเกม Summoner War Chronicles ที่จะเปิดจริงในวันที่ เก้า มีนาคมนี้หากเพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกมทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการเป็นร้านเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทกว่า สองล้านบาทสะดวกปลอดภัยแน่นอนในวันเปิดจริงจะโปรโมชั่นโคตรถูกแน่นอนนะครับหากเพื่อนๆสนใจติดต่อได้สามช่องทางเพจ ไลน์ เบอร์โทรที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับเริ่มต้นด้วย monster ทีมไฟนะครับอ่ะระดับสามดาวกันก่อนนะตัวแรกนะครับก็คือแฟรี่ไฟตำแหน่ง Damage นะครับสำหรับแฟรี่ไฟนะครับเป็นตัวเริ่มต้นที่หาได้ง่ายจากกาชามี skill หมู่นะครับมี debuff ยอดนิยมอย่างลดพลังโจมตีลดพลังป้องกันและล้าง buff พลังโจมตีของศัตรูได้ด้วยนะครับ สำหรับ monster ตัวต่อไปนะครับระดับสามดาวเช่นเดียวกันนะครับนั่นคือแฟรงเกนสไตน์นะครับในตำแหน่งของ fighter สำหรับแฟรงเกนสไตน์นะครับมี damage และยืนชนได้พอสมควรมี ซี ซี stun skill โจมตีแรงตามค่า def นะครับและมีโจมตีทะลุป้องกันด้วยซึ่งหาได้จากการเปิดกาชานะครับตัวนี้หาไม่ยากนะ monster ตัวต่อไปครับเป็นระดับสี่ดาวกันบ้างครับอย่างนักบวชไฟเป็นที่แน่นอนว่านักบวชไฟเป็นที่นิยมมากนะครับและผมจัด tier ไว้ tier S เลยนั่นก็เพราะว่านักบวชไฟมี skill heal หมู่ที่แรงและมี buff เกราะอมตะทั้งทีมนะครับพกพาไปได้แทบทุกคอนเทนต์อยู่แล้วนะไม่ใช่แค่หอคอยธาตุอย่างเดียวนักบวชไฟนะครับหาได้จากการเปิดกาชาหรือใบเลือกสี่ดาวนะครับจากการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ monster ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือเพนกวินไฟเป็น monster สายแทงที่มี ซี ซี และ buff เยอะพอสมควรมี stun แต่ที่เด็ดนะครับอยู่ที่ skill สองเพราะว่าสามารถยืดหยุ่นได้และเพิ่ม cooldown ให้กับเป้าหมายด้วยนะครับและตัวมันเองนะครับสามารถอมตะได้ห้าวิในช่วง meta แรกๆนะครับมีอยู่ใน พี วี พี ที่เคยเห็นด้วยนะครับและแน่นอนว่าใช้ไต่หอคอยได้ดีด้วยสำหรับเพนกวินไฟนะครับหาได้จากการเปิดกาชานะครับ monster ตัวต่อไปนะครับระดับสี่ดาวนะครับนั่นคือ Elemental ไฟนะครับเป็น monster ที่เรียบง่ายนะครับและ damage แรงเหมือนกับในภาค Arena เพราะว่า skill มันเจาะทะลุป้องกันได้นะครับและยังมีเพิ่ม buff พลังโจมตีและแฝง crit rate มาด้วยนะครับและมี buff อมตะให้ตัวมันเองนะครับเป็น monster สาย damage ที่พอดูแลตัวเองได้อยู่นะครับสำหรับ Elemental ไฟนะครับหาได้จากการเปิดกาชานะครับสำหรับ monster ตัวต่อไปนะครับระดับสี่ดาวนะครับเป็นตัวเสริมที่เอามาเปลี่ยนแล้วกันนะครับนั่นคือน้องหาปูไฟ เอาไว้ตัดเลือดกับ monster ที่ heal ได้ในบางชั้นนะครับ ต่อไปเป็นทีมน้ำกันบ้างครับ เริ่มต้นที่ สาม ดาวเนาะ ก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจาก monster Fairy น้ำนะครับ สาย support เป็นหนึ่ง monster ที่ดีมาก และใช้ได้ยาวๆเช่นกันนะครับ สามารถ heal และล้างสถานะพิษได้ นอกจากนี้นะครับ skill สองยังมี ซี ซี หลับด้วยนะครับ เริ่มต้นที่ เจ็ด วิเลยนะ อัตราการติดเนี่ยมันสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Fairy น้ำนะครับหาได้จาก monster story นะครับและเปิดกาชาได้ไม่ยากนะครับ monster ตัวต่อไปนะครับก็คงจะไม่พ้นนะครับในส่วนของการูด้าน้ำสายแท้งนะครับระดับ สาม ดาวเรียกได้ว่าเป็นตัวยอดนิยม และเป็น tier เอส เอส เลยนะครับ เพราะมันไปได้ทุกคอนเทนต์ตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะครับ โดยเฉพาะจบเนื้อเรื่อง skill มากประโยชน์อย่างลด cooldown skill ทั้งทีม ทั้ง monster และ summoner แถมยัง heal หมู่ด้วยนะครับ และล้างสถานะไฟช็อตได้ด้วย การูด้าน้ำนะครับมีแจกตั้งแต่ช่วงแรกและเปิดจากกาชาได้ไม่ยากครับ ต่อไปเป็นตัวเสริม สาม ดาวนะครับ นั่นก็คือกรอน้ำนะครับ สาย tank monster ตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวไว้แก้ทางพวก monster หรือบอสที่มี buff เกาะอมตะนะครับ เช่น นักบวชไฟ dungeon Ascent ธาตุลมอ่าในหอคอยก็จะมี monster หรือบอสประเภท buff อมตะเช่นกันนะครับ นอกจากนี้นะครับตัวเองยังดูแลตัวเองได้ด้วย เพราะมี buff เพิ่มพลังป้องกันและโล่ให้ตัวเอง กรอนะครับหาได้จากการเปิดกาชาและ monster story ครับ ต่อไปเป็น monster ระดับ สี่ ดาวนะครับ นั่นคือธนูธาตุน้ำนั่นเองนะครับ จากที่ได้แนะนำ monster สาม ดาวนะครับ ก็ยังคงขาดเรื่องสาย damage หนักๆอยู่นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะเราจะมีตัว damage ระดับ สี่ ดาวที่หาได้จาก monster story อย่างธนูน้ำนี่เองนะครับ หรืออเมซอนนั่นแหละอเมซอนนะครับก็คือข้อดี skill หมู่และมี ซี ซีแช่แข็ง และตัวมันยิงแรงจาก skill สองนะครับ เพราะยิงตามค่า Max เอช พี นะครับ ตอน awake เนี่ยจะได้ passive เสริมมาคือลดสถานะ burn ให้ตัวเอง เพิ่มความเร็วในการโจมตีเลเวลสอง สิบ วิ เพิ่มอัตรา critical level หนึ่ง สิบ วิเรียกได้ว่าเหมาะกับการไต่หอเป็นอย่างยิ่งนะครับ และธนูน้ำเนี่ยบังคับให้อัพเลเวลตาม quest ด้วย แต่ไม่เสียดายนะ เพราะว่า skill ดีอยู่นะครับ ต่อไปเป็น monster ธาตุลมนะครับ เริ่มต้นที่ สาม ดาวก่อนนะครับ monster ตัวแรกนะครับ สาย fighter นะครับที่แนะนำคือ Raving Armor นะครับ ข้อดีของ monster ตัวนี้คือโจมตีแรงตามค่าพลังป้องกัน และยัง debuff ลดพลังป้องกันด้วยนะครับ monster ตัวนี้หาได้จากการเปิดกาชาและหาได้ไม่ยากนะครับ monster ระดับ สาม ดาวตัวต่อไปนะครับ คงไม่พ้นพิกซี่ลมสาย support monster แสน โอ พี นะครับ ที่ได้มาตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับ เล่นได้จนจบเนื้อเรื่อง และไปได้ทุกคอนเทนต์นะครับ ความสามารถก็คือมี buff โจมตีและป้องกันทั้งทีม และยัง debuff ลดพลังโจมตีลดพลังป้องกันให้กับเป้าหมายนะครับเรียกได้ว่า skill ดีมากๆนะครับในส่วนพิกซี่ลมยังคงใช้ไต่หอได้สบายด้วยพิกซี่ลมนะครับหาได้จากการเปิดกาชาและแจกมาตั้งแต่ต้นเกมนะครับ monster ตัวต่อไปนะครับระดับ สี่ ดาวนะครับ monster สี่ ดาวที่จะพูดถึงต่อจากตรงนี้นะครับก็คือทีม สาม เทพปากแมงมุมนะก็จะมีอ่าเพนกวินลมนะครับแม่มดลมและแมวลมนะครับเริ่มต้นที่เพนกวินลมก่อนเป็นสายแทงนะครับความสามารถของเพนกวินลมนะครับมียุยุและเด้งเลือดให้กับตัวเอง นอกจากนี้ยังเพิ่ม cooldown skill ให้กับเป้าหมาย และล้างสถานะพิษได้นะครับและทั้งสอง skill นะครับยังใช้ mana น้อยด้วยเพียงแค่ สาม หน่วยเท่านั้นเพนกวินลมนะครับหาได้จาก monster story และการเปิดกาชานะครับ Monster ตัวต่อไปก็คือแม่มดลมสาย damage นะครับที่หาได้ง่ายจาก Monster Story และความสามารถคือ debuff ลดพลังป้องกันแทนที่ buff พลังป้องกันอ่ะอาจจะงงนะครับก็คือถ้าเกิดเป้าหมายมี buff เพิ่มพลังป้องกันอยู่นะจะเปลี่ยนเป็นลดพลังป้องกันทันทีนะครับนอกจากนี้ครับแม่มดลมเนี่ยมี skill ที่ทำให้เป้าหมายเนี่ยโดน damage แรงขึ้นอีกสิบวินาทีด้วยและตัด heal ได้นะครับก็คือไม่สามารถฟื้นฟู เอช พี ได้นั่นเอง monster ตัวถัดไปนะครับก็คือแมวลมสาย damage เป็น monster พิชิตบอสแมงมุมนะครับและยังพิชิตหอคอยลมได้ดีด้วยความสามารถของแมวลมก็คือมี buff cri ต่อยบอสแรงและยังมี debuff ลดพลังโจมตีของบอสด้วยมีสถานะเลือดออกยิ่งตอน awake นะครับจะได้ passive เพิ่มอัตรา critical สิบเปอร์เซ็นต์ cri damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้า skill ตันนะครับอัตรา cri เนี่ยจะเพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ critical damage จะเพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเยอะมากและยังไม่รวมการใส่ rune นะครับแมวลมเป็น monster damage หลักของทีมลมที่ใช้ลงบอสแมงมุมนะครับและหอคอยได้ดีเยี่ยมแมวลมหาได้จากการเปิดกาชา สามสิบ ครั้งแรกนะครับแล้วก็เปิดกาชาทั่วไปค่อนข้างหายากนิดนึงนะต่อไปเป็น monster ธาตุแสงครับ monster ธาตุแสงระดับสามดาวตัวแรกนะครับก็คงไม่พ้นการูด้าแสงจริงๆการูด้าแสงเนี่ย skill คล้ายๆกับการูด้าน้ำนะครับมีลด cooldown skill ทั้งทีมและมี heal หมู่แต่พอ awake เนี่ย skill heal หมู่นะครับจะเพิ่มชูชีวิตเข้ามาด้วยถือว่าเป็นอีกหนึ่ง monster ที่ โอ พี เหมือนกันนะครับแต่จะหายากหน่อยเพราะว่ามันเป็นธาตุแสงนะครับหาได้จากการเปิด scroll ทั่วไปและ scroll แสงมืดนะครับไม่แน่ใจว่ามีกิจกรรมแจกหรือเปล่านะอาจจะมีนะครับ monster ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวเสริมในธาตุแสงนะครับนั่นคือ Living Armor ธาตุแสงเป็นสาย Assassin นะครับ monster ตระกูลเนี้ยไอพวกอัศวินเกาะนะครับ skill จะคล้ายกันอย่างเช่นโจมตีสร้างความเสียหายตามค่า def นะครับและ debuff ลดพลังป้องกันเลเวลสองนะครับเท่ากับธาตุไฟส่วน skill สองตีแรงตามค่า def และ debuff ห้าม heal นะครับเป็นหนึ่งตัวทางเลือกที่นำมาปรับใช้ได้นะครับหรือมาตัด heal นะครับกับ monster ที่ heal แรงๆได้ต่อไป monster ระดับสี่ดาวสาย damage นะครับนั่นก็คือธนูแสง monster ตัวนี้นะครับเป็นที่นิยมในช่วงท้ายเกมไม่ว่าจะลงหอคอยหรือคอนเทนต์อื่นๆก็ลงได้นะครับความสามารถคือโจมตีปกติจะเพิ่มความเสียหายให้กับบอสถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill ยิงแรงตามค่า max เอช พี นะครับและถ้าเป็นบอสเนี่ยจะ buff เพิ่ม crit damage เข้าไปอีกด้วยนอกจากจะใช้ปราบบอสแล้วนะครับยังเหมาะกับการลงหอคอยด้วยนะครับสำหรับธนูแสงนะครับก็หาได้จาก Monster Story นะครับหรือว่าเปิดจาก scroll ธรรมดานะครับหรือว่า scroll แสงมืด monster ตัวต่อไปนะครับสายแทงที่โคตรดุดันและแม่ประโยชน์นะครับนั่นก็คือหมาอินุกามิแสงนะครับความสามารถคือลบ buff ที่เป็นประโยชน์ออกหนึ่ง buff ได้นะครับถ้าลบสำเร็จเนี่ยจะลด cooldown skill ด้วยนะครับ skill สองนี่ที่เด็ดเลยเพราะว่า heal เลือดให้กับเพื่อนในทีมและเพิ่ม buff นะครับ เอ ที เค Speed Level สอง ด้วยเป็นตัวแทงท่าแสงที่ skill โอเคนะครับและเหมาะกับการไปไต่หอคอยนะครับสำหรับอินุกามิแสงนะครับจะหาได้จาก scroll ทั่วไปนะครับแล้วก็ scroll แสงมืดนะครับต่อไปจะเป็นธาตุมืดนะครับสำหรับธาตุมืดมีอัปเดตข้อมูลมาจาก เอฟ ซี นะครับมาเยอะพอสมควรนะอ่ะ monster ตัวแรกนะครับสามดาวสายโจมตีนะครับก็คือ fairy ธาตุมืดสำหรับน้อง fairy ธาตุมืดนะครับมี skill หมู่และมี ซี ซี stun ถ้าติด stun เนี่ยจะโดน damage แรงขึ้นอีก ห้าสิบเป เปอร์เซ็นต์ ถือว่าโคตรดีนะครับ แต่ว่าอัตราติด stun เลเวลหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสูงสุดเนี่ยเลเวลเจ็ดจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แน่นอนว่าอัพ skill ให้น้องไม่ยากอยู่แล้วนะ เพราะว่า fairy หาง่ายนะครับ monster ต่อไปนะครับระดับ สาม ดาวนะครับ นั่นก็คือ Living Armor นะครับธาตุมืด ความสามารถหลักๆก็คือตีแรงตามค่า def เหมือนเดิมนั่นแหละ และมี debuff ลดอัตรา critical ของเป้าหมาย แต่ทีเด็ดจริงๆนะครับ อยู่ที่ skill สอง เพราะว่ามันมี debuff ลดพลังโจมตี และปิดกั้นการใช้ buff ของเป้าหมายนะครับ ก็คือศัตรูไม่สามารถรับ buff ที่เป็นประโยชน์ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดอัพ skill เต็มนะ debuff เนี่ยมันจะอยู่นานถึง ยี่สิบ วิเลยนะครับ monster ตัวต่อไปนะครับสาย assassin นะครับระดับ สาม ดาว นั่นก็คือฮาปูมืด ต้องบอกเลยว่าฮาปูมืดนะครับตีแรงระดับหนึ่งเลยนะ และมี ซี ซี stun หากโจมตีติด cri นะครับ ทีเด็ดคือ skill สอง มี debuff ลดพลังป้องกัน และโดน damage แรงขึ้นด้วยนะครับ แถม stack สองครั้งนะ ถ้า skill ตันเนี่ย debuff อยู่นานถึง ยี่สิบ วินะครับ ก็จะมีบางช่วงนะครับผมเห็นใน arena เหมือนกันนะสำหรับฮาปูมืดนะครับหาได้จาก scroll ธรรมดาทั่วไปหรือว่า scroll แสงมืดนะครับ monster ตัวต่อไปนะครับสาย assassin นะครับนั่นก็คือหมาดำข้อดีเลยคือกัดแรงนะครับและ buff เพิ่ม เอ ที เค Speed ให้ตัวเองได้ และยังดูดเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีนะครับถ้า awake เนี่ยจะได้รับ buff เพิ่ม Attack Speed อีกนะครับตามค่า เอช พี ที่เสียไปพูดง่ายๆคือยิ่งเลือดน้อยยิ่งกัดไวนะครับสำหรับหมามืดนะครับก็หาได้จาก scroll ทั่วไปนะครับแล้วก็ scroll แสงมืดตัวนี้ผมว่าหาไม่ค่อยยากนะสามดาวนะครับ monster ตัวต่อไปนะครับสาย assassin นะครับระดับสี่ดาวนั่นก็คืออินุกามิมืดนะครับความสามารถมีตั้งแต่การโจมตีปกติมีโอกาสติด debuff ลดพลังป้องกันและติดพิษแต่อัตราติดเนี่ยอาจไม่สูงเท่าไหร่เพราะว่าเริ่มต้นที่ สี่เปอร์เซ็นต์ สูงสุด หกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน skill หลักเนี่ยจะมี debuff ทำให้เป้าหมายโดน damage แรงขึ้น skill เด็ดอยู่ที่ skill สองนะครับเมื่อ awake แล้วเนี่ยแล้วจะได้รับ buff นะครับเพิ่ม Attack Speed Level สอง และโจมตีแรงตาม stack debuff ของเป้าหมายด้วยนะครับ monster ตัวต่อไปนะครับระดับสี่ดาวนะครับสายโจมตีนั่นก็คือน้องคาวเกิลข้อดีหลักๆก็คือการโจมตีปกติและ skill ของคาวเกิลจะตีเข้าเนื้อนะครับไม่สน buff พลังป้องกัน skill หลักนะครับมี ซี ซี ผลักด้วยนะ skill สองน่าจะมี buff เพิ่ม Attack Speed หากติด cri นะครับแน่นอนว่าสำหรับน้องคาวเกิลเนี่ยยิงแรงแน่นอนครับเพราะว่าการโจมตีปกติและ skill ไม่สน buff พลังป้องกันนั่นเองต่อไป monster ตัวสุดท้ายนะครับระดับสี่ดาวนะครับในธาตุมืดและสาย support นะครับนั่นก็คือน้องฮาร์กนั่นเองนะครับ skill แรกนะครับโจมตีและ debuff เพิ่มความเสียหาย critical ก็คือโดน cri แรงขึ้นนะและยังมีโอกาสติดสถานะ loose กับเป้าหมาย loose ก็คือเป็นสถานะล็อกขานะครับ skill สองเนี่ยคือทีเด็ดเลยนะครับจะมี buff Attack Speed Level สอง buff เพิ่มยำการโจมตีปกติ buff อัตรา cri สิบเปอร์เซ็นต์ โดยรวมสาม buff นี้คือเริ่มต้นที่สิบวินะครับถ้าอัพ skill ตันเนี่ยจะนานถึง ยี่สิบ วิเท่าที่ดูมาเนี่ยฮาร์กมืดเนี่ยมี buff เยอะที่สุดนะครับในสาย support ธาตุมืดนะเป็นหนึ่งตัวที่ผมมองว่าเอามาใช้ในการไต่หอคอยได้แน่นอนครับ อ่ะเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์จัดทีม monster ลงหอคอยธาตุระดับ สามสี่ ดาวนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ หลังจากเล่นในเรื่องจบนะ เราก็ต้องมาเน้นพวก arena กับหอคอยธาตุซึ่งก็จะมีการทำ monster ธาตุอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ แต่ผมก็จะเลือกแบบ สามสี่ ดาวมาก่อน เพราะว่ามันทำง่ายนะครับ ในส่วนของตัว ห้า ดาวเนี้ยก็ไม่ค่อยมีเก่งๆนะสำหรับ ห้า ดาวที่เป็นแสงมืดนะครับ ฉะนั้นผมก็ยังมองว่าไอตัว สามสี่ ดาวเนี้ยยังคงใช้ได้ยาวกว่านะครับ หากใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะ ติดตาม TikTok นะครับ มันจะมีปุ่ม TikTok ให้กดติดตามทางด้านขวามือนะครับสำหรับนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมที่น่าไปก่อนนะครับ จุ๊บจ้า